สาวใช้คนไหนคือชู้ของผัวฉันกันนะฉันเจอกางเกงในตัวเนี้ยในกระเป๋าของสามีฉัน มันต้องเป็น1 ใน 3ของพวกแก ถ้าสารภาพมาตอนนี้นะ ฉันจะถือว่าพลาด แต่ถ้าฉันจับได้ทีหลังแล้วก็ ฉันจะประจานให้พวกแกไม่มีที่ยืนในสังคมเลย
ที่รัก มีอะไรเหรอ
ไปได้แล้ว
ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
อ๋อเปล่าค่ะฉันก็แค่สั่งสอนพวกคนชั้นต่ำว่าอะไรคือที่สูง อะไรคือที่ต่ำ
ตกใจอะไรคะที่รัก
ผมก็นึกว่าเมียแก่ของผมซะอีก
ที่รักคะคุณผู้หญิงเริ่มที่จะสงสัยพวกแม่บ้านแล้วนะคะ
เหรอแล้วมันสงสัยได้ไงอะ
ก็คุณผู้หญิงเจอกางเกงในในกระเป๋าคุณนะสิคะ ฉันกลัวว่าถ้าคุณผู้หญิงรู้ว่าฉันเป็นชู้กับคุณเขาจะไล่ฉันออก
แหม จะไปกลัวอะไรล่ะมีผมทั้งคนนี่ ไปแอบ เข้ามาได้
ที่รักคะคุณผู้หญิงกำจัดฉันได้แล้วค่ะที่ฉันเป็นเมียน้อยของคุณน่ะ
แกว่าอะไรนะ
อีจิว
อีอายบาสเขาผัวกูค่ะ
ของกูก่อนค่ะ
ของกูค่ะ
โอ้ยหยุดได้แล้ว พวกคุณทั้งสองคนเป็นชู้กับผมนั่นแหละ ใจเย็นก่อนนะ ผมมีวิธีให้คุณสองคนเนี่ยรอดจากเมียแก่ของผม
คุณเรียกฉันมามีอะไรเหรอคะ คุณจะทำอะไรอ่ะ
ปล่อยนะคุณอย่าทำอะไรแบบนี้
<laughs>
นี่มันอะไรกันอะ เสียงดังไปถึงข้างล่างเลย
ก็ แม่บ้านคนใหม่ของคุณนะสิเขาไม่อยากทำความสะอาดดีๆเขาอยากจะทำ อะไรกับผมบนห้องอะ
คุณพูดบ้าอะไรอ่ะ ทุเรศ
คุณอยากได้ผมมากเลยดิ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณผู้หญิงคะ คือคุณฟังฉันอธิบายก่อนนะ มันไม่ใช่
นี่มันกางเกงในของชู้ผัวฉันนี่มันมาอยู่ที่เธอได้ยังไง ไปเลยนะออกไปจากบ้านฉันเลย
ถ้าคุณยอมเป็นเมียน้อยของผมอีกคนเนี่ย ผมคงไม่ทำแบบนี้กับคุณหรอกนิ้ง
แล้วถ้าฉันบอกว่า ฉันอยากเป็นเมียน้อยของคุณอีกคนล่ะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ต้องให้ผมเช็คของหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ นิ้งมันยั่วผมก่อนนะ นิ้งคุณไปเถอะ ผมรักเมียของผมมากผมคงมีอะไรกับคุณไม่ได้หรอก
นิ้งเอากระเป๋าให้บาส
นี่หมายความว่าไงตุ๊กตา
ก็หมายความว่าฉันไล่แกออกจากบ้านไงล่ะ
ทำไมอ่ะ
นิ้งอ่ะเขาเป็นน้องสาวของฉัน ที่มาจับเรื่องเมียน้อยของแกไงล่ะ
ขอโทษนะ ที่ทำให้แกดูโง่ขนาดนี้อะแต่ถ้าคิดจะเป็นเสือ ก็ไปเรียนใหม่